สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านรวมทั้งผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับคุณโต้งครับอาจารย์คุณมนูญสวัสดีครับ <coughs> อากาศชื่นมากนะครับ คุณหนุ่ยคุณชายแมวงาสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คุณนาฏนาตระกูลบุตรสวัสดีครับ มหาลาภเนื้อเงินปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์คืนนี้เจอกันที่ คืนนี้เจอกันนะครับกลางวันผมไม่ได้เล่นปิดประมูลเรื่องอะไรนะครับ เพ <coughs> ราะว่ามันไม่มีคนจดไม่มีคนแคปช่วยผม <coughs> เดี๋ยวมันจะยุ่งพอบอกราคาปั้งมันคนถามไม่ได้ปิดคนปิดไม่ได้ถามเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหากันนะต้องขอโทษด้วยนะครับ รับรองได้เล่นหมดนะครับพระที่มีอยู่แล้วคืนนี้มีไม่ต่ำกว่า50 ชิ้นนะ เมื่อวานผมไปวัดผมซื้อมาเยอะนะครับเพียงแต่ยังไม่ได้เอามาเปิด เมื่อคืนก็เลยประมูลของเขาที่ฝากทำบุญก่อน ยอดเงินกฐินไปหลายแสนแล้วนะครับรวดเร็วว่องไวมากนะครับ ลูกอาเจกวิจิตรการพิมพ์ซึ่งสร้างเนื้อผงนะครับแล้วก็สร้างโลหะ ซุ้มเหรียญแก้ว17โทรมาเมื่อคืนตอนหลังจบ live บอกจะรัก ผมขอร่วมอนุโมทนา20 องค์ <coughs> เดี๋ยวคืนนี้ผมปิดให้ทีละองค์ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นชุดเดี๋ยวก็จะกลายเป็นรังแกกันคนจนไม่ได้คนรวยได้ไป มีอะไรก็อยากแบ่งปันนะ ความรักความสุขสดชื่นสมหวังจะได้ถึงกันทุกคนนะครับได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ แล้วถ้าหากว่าโควิดมันเบาบางตุลา31เนี่ยนะเราก็ไปร่วมงานกฐินกันนะครับ คุณณรงค์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ติดตามครับคุณธวัชชัยไปสมบูรณ์สวัสดีครับ คุณลักไก่นะครับสวัสดีครับวัชระปานชัยสวัสดีครับชัยนันท์สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ ถ่ายรูปส่งภาพมาแล้วถ้าถูกใจก็คุยราคากันหรือไม่ก็ส่งพระมานะครับตามสถานที่บ้านเลขที่พระถึงผมตรวจสอบแล้วแท้โทรคุยกันราคาจบโอนตังนะครับ เพ <coughs> ราะว่าโควิดเรา หลีกเลี่ยงการประชิดตัวนะครับจริงๆอยากไปพบทุกท่านแหละแต่โควิดมันรุนแรงนะครับเกิดอะไรขึ้นแล้วมันรองรับไม่ไหว เอาเป็นว่าส่งทางไปรษณีย์เนี่ยดีที่สุดนะครับ ใส่ชื่อชัดเจน นะ <coughs> ครับเขียนที่อยู่อะไรให้ถูกต้องถึงแน่นอนนะครับถึงแล้วถ้ามันไม่แท้เราก็ส่งกลับ <coughs> คอยรับพระตัวเองกลับบ้าน พี่สมบุญอยู่เขาดีสวัสดีครับพี่สมบัตินะครับสวัสดีครับพี่สิทธิชัยสวัสดีครับพี่วรยศสวัสดีครับถ้าอยากทำบุญถ้าไม่ปิดพระต้องทำไงครับผมงบสู้ประมูลไม่ไหวไม่เป็นไรครับ คุณ <coughs> โอนเงินมาคุณละพัฒน์เลยนะครับละพัฒน์สัญญวัฒน์นะครับ50 บาท100 บาท200 บาทได้หมดครับร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ พัชรานะครับสวัสดีครับพี่พงษ์นาวาสวัสดีครับพี่ธนพงษ์ใจซื่อสวัสดีครับพี่ฟุกบางใหญ่พ่อเอียพิมพ์หลวงปู่สุขราคาตอนนี้ถ้าเป็นเหรียญก็อยู่ประมาณนักใกล้ๆหมื่นก็ไหลทองเต็มๆนะถ้าผิวไฟอะไรก็หลายพันแต่ถ้าลงยาก็หลายหมื่นนะครับแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ 15,000 ประมาณนั้นนะครับ คุณอภิชัยสวัสดีครับพี่หมึกสมพงศ์สวัสดีครับ คุณมาโนชสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับพี่สิงโตสวัสดีครับคุณเชยนันท์สวัสดีครับเหรียญสแตมป์จตุคาม30ตอนนี้ก็อยู่ 8,000 ถึง 10,000 นะครับตอนนี้ผมว่าหมดไปแล้วพี่กันดาสวัสดีครับนะครับ <coughs> ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับหมดนะครับสแตมป์มา30เหรียญไม่มีเหลือเลยนะ พี่สมชายสายชนสวัสดีครับ พี่สำเริงสวัสดีครับพี่ชัยนันท์สวัสดีครับเหรียญพระทรัพย์จุกุนนอเล่นไหมครับเล่นหลักพันกลางครับ 4-5 พันอะไรอย่างนี้นะครับ คุณกิติกรนะครับสวัสดีครับกิจกรนะครับ พี่พัชราหลวงพ่อเอียรุ่นปืนแตกหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกไม่แพงครับพันกว่า 2,000 นะครับ คุณตีนะครับสวัสดีครับวินัยงามหนองอ้อสวัสดีครับคุณบอลสวัสดีครับ คิดถึงเหมือนกันครับคุณสรายุทธสวัสดีครับคุณอนันต์พงษ์สวัสดิ์สวัสดีครับนะครับ คุณวินัยสวัสดีครับหลวงปู่สุขออกวัดโคกหม้อตอนนี้ก็หลายหมื่นนะครับสวยๆได้จะถึงแสนเปียกเองสมเด็จพระประสาทปี06สมเด็จยังไม่แพงแพงหลวงปู่ทวดนะ มะเดียวนะครับสมเด็จหลวงพ่อแพรยันลึกเล่นกันหาเท่าไหร่ถ้าเป็นเนื้อผงนะครับถ้าเป็นเนื้อโลหะก็หมื่นกว่า 20,000 นะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นอายุ79ครั้งที่1ราคาเท่าไหร่ก็ต้องหลักแสนแหละครับ คุณประมาณผินโพคทิพย์อะไรเนี่ยสวัสดีครับศักดิ์สิทธิ์จันทนวงศ์สวัสดีครับ กิ๊กกิ๊กครับสวัสดีครับ แก้วแก้วสวัสดีครับพระชัยวัดปี95เจ้าคุณนอไม่แพงครับหลักพันกลางนะครับคิดถึงเสมอเฮงๆเช่นกันครับมงคลหนองตะไกลสวัสดีครับอุดรศิริวงศ์สวัสดีครับเหรียญสมเด็จโตปี17ไม่แพงนะจะไปหนักหน่วงหน่อยก็เงินทองคำถ้าเป็นกรรมการกฐินต้องบริจาคเท่าไหร่ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ที่ประมูลมาเป็นคณะกรรมการเป็นประธานหมดพี่จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะบอกชื่อที่อยู่มา inbox มานะครับเราจัดให้หมดนะครับ เมื่อวานได้มังกรกรรมการมาไหมครับอาจารย์ได้ครับนะครับมังกรได้มา 5-6 เหรียญเลยนะครับ มีทั้งสวยแล้วก็หย่อนสวยเล็กน้อยอาจารย์ครับหลวงพ่อหินวัดป่าแป้นเล่นหาเท่าไหร่ 4-5 พันนะครับพวกทรัพย์ปุ่มหมุน43โค้ดดอกไม้ พวกทรัพย์น่าจะหมื่นต้นๆนะครับ ทำไมคนเล่นพระมานานแล้วหลายคนประสบการณ์ อะไรเนี่ย คือเขาบางทีมันเล่นนานแต่มันไม่ศึกษาพูดลำบากนะ มันเล่นนานแต่ไม่ศึกษา คือคนเล่นพระเนี่ยต้องศึกษาพี่เล่นช้าเล่นเร็วไม่จำเป็นนะครับถ้าศึกษาถึงถ่องแท้มันจะเป็นแต่ถ้าไม่ยอมศึกษาเลยก็เล่นงมตามเขาว่าตามเขาแห่แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงพวกนี้ก็หมุนนะพายเรือในอ่างนะครับอย่างพระบางอย่างเนี่ยอย่างพวกพระกรุเนี่ยผมเล่นมา50 ปีทำไมผมไม่เก่งอ่ะผมพอดูได้เท่านั้นเองนะผมไม่เด็ดขาดนะบอกก่อนนะครับแต่ถ้าเหรียญเนี่ยผมใฝ่ใจศึกษาผมทะลุหมดนะครับ รู้ซึ้งถึงแก่นแท้นะครับไม่ว่าคุณจะมาสภาพไหนได้หมดนะครับ พระเหรียญพระรูปหล่อพระอะไรพวกเนี้ยเอาตามภาษาก็เรียกว่าแม่นนะแต่ถ้าพระผงผมก็ยังแบ๊ะๆอยู่นั่นเนี่ย <coughs> ถ้าปากน้ำโอเคสบายใจได้เอาตัวรอดซื้อแสนสองแสนยันล้านซื้อได้จ่ายคนเดียว <coughs> แต่ถ้าเป็นพระประเภทอื่นก็ยังมึนงงสงสัยอยู่นะครับวัดพระอย่างเงี้ยถ้ามันเนื้อไม่จ๋าจริงๆก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ประวัติปู่สุขคลองขอมคือหลวงพ่ออุ่มเนี่ยท่านอยู่ของวัดมะขามเฒ่า ตอนหลังนะครับไปดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดคลองขอมหลวงปู่สุขก็เลยสร้างพระให้ไปชุดหนึ่งไปหาเงินทนุบำรุง วัดวารามเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วยังเหลือพระจำนวนหนึ่งก็บรรจุกรุนะครับบรรจุกรุไว้ที่วัดคลองขอมตอนหลังแตกกรุมาก็ได้รับความนิยมครับสวยๆก็รอเกือบแสนเหมือนกันนะครับ เล่นได้เลยนะครับพี่วรยศสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับ พี่หนองคายสวัสดีครับพี่สุนันท์สวัสดีครับพี่ธีสกลสวัสดีนะครับพี่สำเริงสวัสดีครับ คุณนิติรัตน์สวัสดีนะครับ อาจารย์ตุ๋ยนะครับสมเด็จอรหังเล็กไม่มีมณฑลก็ต้องแสนกว่าบาทนะครับ ทองดีทองแท้สวัสดีครับคุณมอสสวัสดีครับ คุณนิติรัตน์นะครับสวัสดีครับคุณศิลภพสวัสดีครับ เต่ารวยไม่หยุดนะครับทองแดงบล็อกนวะช่วงนี้ก็น่าจะหมื่นแก่นะครับ14,000 15,000อะไรอย่างเงี้ย ถ้านวะก็20,000กว่ามั้งนะครับ เป็นเงินก็เป็นแสนเป็นทองคำก็ต้องมี300,000นะ พี่สุชาติแสนเพชรสวัสดีครับพี่เกินกลางกรุงสวัสดีครับพี่ตุ๊กเลเซอร์สวัสดีนะครับ <coughs> พี่ชัยโจหิงนะครับสวัสดีครับเฉลิมชัยฉนำทองสวัสดีนะครับ คุณณรงค์เทพรักษ์สวัสดีครับคุณนันทวัฒน์ศิลป์สวัสดีครับผม เมื่อวานไปวัดนะครับกว่าจะกลับมาถึงบ้านได้รอไป3 ทุ่มกว่าก็เลยไม่ได้เข้าไปดูของพี่หมึกเขาตามไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างก็เลยไม่ได้ไปตามนะครับ รัตนสามนิ้วปางอุ้มบาทสวยๆเดิมไม่ค่อยแรงครับอุ้มบาทสวยๆเดิมน่าจะอยู่หลักพันแก่ด้วยรัตนะมันเยอะนะครับ รัตนะจะแพงพวกพิมพ์แปลกนะครับแล้วก็พวกสังกัจจายทรงโค อะไรพวกนี้แต่ก็ไม่ได้โลดโผนโจรทะยานมากนะครับนอกจากใหญ่ๆสวยๆจริงๆก็ว่ากันไปนะครับ น้ำเต้าหลวงพ่อสดสีเหลืองภาพขาวดำก็หมื่นกว่า20,000แล้วครับ เหรียญพระแก้ว2475บล็อกถูกสุดเหรียญนึงก็ประมาณ 6,000 นะครับ คุณหลินพระประแดงสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ200กว่าท่านนะครับ คุณบัณฑิตนะครับสวัสดีครับคุณอนันต์ประโยชน์ทัศน์สวัสดีครับคุณสุทนขุนงามสวัสดีนะครับคุณสิทธิโพดำปู่เสือสมิงขาวรูปรอตั้งโต๊ะหมู่บูชาพ่อเอียเท่าไหร่ครับอาจารย์ เอ้ยผมไม่เคยเห็นเนาะ รูปรอตั้งโต๊ะหมู่เป็นยังไงไม่รู้ นะครับ น้องคายสวัสดีครับ อยากรู้เรื่องธรรมชาติเหรียญนี่ต้องซื้อหนังสือเล่มไหนครับพอจะแนะนำได้ไหมแบบอธิบายการสร้างอธิบายบล็อกอธิบายตัวตัด แม่ก็มีหลายเล่มนะของบอยก็ได้ของโอ๊ตก็ดีมีเยอะครับนี่ธรรมชาติพี่ต้องดูเองเพราะเหรียญแต่ละเหรียญมันธรรมชาติต่างกันอยู่บนหิ้งอยู่ในเซฟ อยู่แฝนคอตกน้ำไฟไหม้มันต้องใช้เวลานะครับพี่จะศึกษาวันเดียวคงไม่เป็นหรอกนะครับต้องจากประสบการณ์เราจะเข้าใจ นะครับแล้วก็ของพวกนี้มันอธิบายกันยากซะด้วยเพราะบางทีคนอธิบายก็ไม่มีหลากหลายให้คุณดูคุณต้องค่อยๆพิจารณาจากพระที่คุณมีนะครับว่ามันอยู่ในสภาพใด ค่อยๆทำความรู้สึกไปนะครับ เกรียงไกรแก้วเกตแก้วเกตแก้วสวัสดีครับวิเชียรกรพันธ์สวัสดีครับกำพลสมชื่อสวัสดีครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรื่องธรรมชาตินะครับเอาไว้เป็นหลักประสบการณ์ดูแน่ๆก็คือดูตำหนิอะไรต่างๆของเหรียญรุ่นนั้นๆดูตัวตัดของรุ่นนั้นๆเหรียญนี้ตัดปั๊มกระบอกเหรียญนี้ข้างเลื่อยเหรียญนี้ปั๊มตัดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ดูให้เป็นดูให้แม่นพอแม่นตัวเหรียญแล้วทีนี้มาหาธรรมชาติเราที่หลังธรรมชาติก็คือการเก็บรักษานั่นแหละว่าอยู่ในสภาพใดเสถียรภาพใด ผิวไฟแดงแป๊ดเนี่ยก็อยู่แล้วว่าเขาเก็บยังไงนะครับกระไหลทองจ๋าๆเนี่ยเขาเก็บยังไงนะครับหรือว่าพระที่ผ่านการใช้มามันออกสีอะไรนะครับเราก็จะเห็นหลากหลายนะครับเข้มบ้างอ่อนบ้างแก่บ้างมีมากบ้างมีน้อยบ้างอันนี้อยู่ที่การเก็บรักษาอยู่ที่วันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนมากว่าจะถึงเรานะครับบางคนก็อยู่บ้านนอกบางคนก็อยู่เมืองหลวงบางคนก็อยู่ในบ้านผู้ดีมีอันจะกินบางเหรียญบางหลวงพ่อก็อยู่ในที่ที่ ตกหล่นเสียหายนะครับอยู่กองดินกองทรายอยู่ในน้ำในคลองนะครับมันมีหลายรูปแบบมันก็ต้องรอจังหวะว่าเราจะเจออะไรแล้วก็จดจำไว้ พี่ตู่ขึ้นที่อยู่ไว้หน่อยนะครับพี่ดำแกจะส่งพระมาประมูลร่วมกฐินนะครับ คุณวิชัยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณสุชาติสวัสดีครับคุณอธิวัฒน์อาจารย์ครับ FC ครับผมขออนุญาตแชร์เพจดีๆเพจนี้ไปให้คนทั้งประเทศได้ดูและรู้จักนะครับขอบพระคุณมากครับผมนะครับพี่เปียกบรรณาสวัสดีครับพี่สุภชัยเหรียญพระครูมูลวัดหนองปลาหมอราชบุรีรุ่น2ถ้ารุ่น2ไม่แพงรุ่นแรกหลายหมื่นรุ่น2น่าจะอยู่หลักพันนะครับ พี่อนุชาสวัสดีครับเป็นเหรียญดอกจิกนะครับพระครูมูลแต่ถ้ารุ่น2ผมไม่รู้ทรงอะไรนะครับพี่ตุ๊กเลเซอร์สวัสดีนะครับ เฮงๆรวยๆเช่นกันครับร่างกายสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณแก้วแก้วสวัสดีครับคุณชัยอนันต์นะครับเหรียญหลวงปู่ทอด วัดแค โอ้อันนี้ผมไม่รู้จักฮะนะครับ คุณพัชราหลวงพ่อคูณรุ่นไหนที่น่าเก็บครับ121719ครับเก็บได้เลยอนาคตสดใสครับ พี่ปาโมสวัสดีครับสันนิบาลหูจุดก็ 8,000 ถึง 10,000 ครับรูปหล่อว่าเงินรุ่นอะไรครับอันนี้15ครับ15คอ L นะครับแต่ไม่มีโค้ด คุณวิสุทธ์นะครับสวัสดีครับคุณน้อยบอสงูเนื้อนวะตอนนี้ก็ประมาณหมื่นหน่อยๆเมื่อคืนเหรียญหยดน้ำลงยาจบไป120,000เขียววันนครปฐมขอครับ คุณวิจิตรสวัสดีครับคุณน้องไก่สวัสดีครับ คุณเอกชดานะครับอาจารย์เล่นหลวงพ่อกรุดวัชอมไหมเล่นครับ11 มีนาสวัสดีครับคุณวิเชียรสันติสุขหลวงพ่อเอียทองคำเท่าไหร่ผมว่าน่าจะแสนกว่าบาทนะครับ จริงๆแล้วศิลปะสวยสดงดงามมากช่างเกษมด้วย นะครับแต่เนื่องจากว่าออกวัดหลวงพิชากูลแม่ถ้าออกวัดหลวงพ่อแล้วตอนนี้น่าจะเป็นล้านนะครับ ปิดตาก็สันดำหลวงพ่อเอียตอนนี้ก็ประมาณ 30,000 นะครับ คุณปริญญานะครับปนิญญาสวัสดีครับ คุณณัฐพงศ์นะคุณวัชรสงครามพระ200 กว่าปีทำไมไม่แพงครับหนึ่งเยอะครับสองมันหาคนขุดคุยประวัติรายละเอียดไม่ได้นะครับถ้ารู้ผู้สร้างรู้กิตติศัพท์อะไรมันก็จะแพงนะครับคือวัชนะเนี่ยหลายพิมพ์แล้วก็เยอะมีหลายรอบมีเนื้อดินมีเนื้อน้ำมันนะครับก็เล่นกันอยู่หลักพันแล้วก็ถือว่ามาดีแล้วล่ะ ทีนี้บางครั้งการสาวประวัติการไล่รายละเอียดจริงมันไม่ชัดเจนนะครับบางคนมันไม่รู้ผู้สร้างมันก็อึมครึมนะครับพูดลำบาก คุณปิงสวัสดีครับรอเตารีดหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูลพบุรีน่าจะหมื่นกว่า 20,000นะครับพี่อนุชาอินสุวรรณสวัสดีนะครับ พี่สมชายทรัพย์เหลือหลายสวัสดีครับ หลวงพ่อแก่กูวัดปืนก็หลายหลายหมื่นนะประสาททองมากสวัสดีครับความรักสายลมสวัสดีอาจารย์ขอมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับขอบคุณครับพี่อนิจลินทร์สวัสดีครับพี่ธิธเนศนะครับสวัสดีครับ คุณประสานนะครับสวัสดีครับ อาจารย์เคยเรียนที่สุรศักดิ์มนตรีนะครับไม่ใช่ครับหลานชายฮะหลานชายเรียนสุรศักดิ์มนตรีนะครับ จบแล้วไปต่อที่เยอรมันตอนนี้อยู่เยอรมันนะครับผมโรงเรียนนวคครับนครนายกวิทยาคมนะครับ <coughs> หลานชายเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับ ความชัดเจนผู้สร้างไม่ชัดเจนนะครับอันนั้นแหละครับทำให้พระไม่ค่อยเคลื่อนไหวถ้าเรารู้ผู้สร้างรู้ประวัติการสร้างรู้จำนวนการสร้างและรู้ผู้ปลุกเสกผู้อะไรชัดเจนมีประสบการณ์ราคาก็จะเดินอันนี้เป็นหลักธรรมชาติเหมือนเราจะเสียเงินถ้าเรารู้อะไรไม่จริงซะเลยมันก็จะมึนงงสงสัยคุยกับเขาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ หลวงพ่อทวดวัดแค51ไม่ทราบจริงๆครับพี่ไม่รู้จักด้วยนะครับ คุณสรุตนะครับสวัสดีครับคุณกิติศักดิ์สวัสดีครับเต็งหนึ่งชาญสมุทรสวัสดีครับ เฮียกังสวัสดีครับเฮียตีนักธุรกิจสวัสดีครับคุณปียนุชสวัสดีค่ะนะครับคุณประสงค์สายเพชรสวัสดีครับ หลวงพ่อแช่มปี2513ผิวไฟราคาเท่าไหร่ไม่แรงนะครับพ่อแช่มต้อง86ยันวัก งูเล็กจำนวนการสร้างเยอะไหมผมว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมี 30,000 เหรียญนะครับเพราะมีจำนวนมากพอสมควรแจก2วัดวัดหลวงพ่อกับวัดสารคืนนะครับ <coughs> มาโนดขำอ่อนอาจารย์ครับทำไมไม่ได้ยินเสียง เจ้ารักร้องเรียกเลยช่วงนี้มันโดนดุไปนะครับ มันโดนดุไปมันก็เลยไม่ค่อยจะยุ่งกับผมสักเท่าไหร่เนี่ย ไปดูแลอยู่มุมนู้นแล้วถ้ามันมาห้องเล็กเนี่ยมันจะแงกแงกแงกใส่ มันไม่รู้ไม่เห็นว่าเราคุยอะไรกันมันก็จะไม่วุ่นวายแต่ถ้ามันรู้ว่าเราคุยอะไรกันมันคิดว่าคุยกับมันมันก็จะแงกแงกแงกใส่นะครับ ดีไงล่ะเพราะเวลานั้นมันโอ้โห เสียงมันนี่8บ้านได้ยินหมดนะครับ อาจารย์ครับทำไมอ๋อบอกแล้ว พรพิสิทธิ์สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณน้องไก่ครับป้าจินไม่สิ้นแสงครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเข้าไปส่งพัสดุนะครับ
ได้เลยครับ
ครับครับ
พัสดุมาวันนึงเป็น10 กล่องนะครับ เปิดแล้วแท้ก็ซื้อเก๊ก็คืนนะครับผู้ที่บริจาคพระมาร่วมประมูลก็เยอะก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ สิ่งใดที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขใจสบายกายก็ขอให้ได้อนุโมทนาขอให้มีความสุขสดชื่นสมหวังอย่างที่คุณคิดชีวิตคนเราก็อยู่ด้วยความหวังนะครับหวังให้มีความสุขหวังให้แข็งแรงหวังให้มีเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มต้นจากตัวเรานะครับ <coughs> คิดดีทำดีมีจิตใจโอบอ้อมอารีทุกอย่างทุกสิ่งมันก็ประดังประเดเข้ามาคุณคิดไม่ดีคิดแต่เอาเปรียบเขาคิดแต่รังแกเขานะครับทำบุญแต่ใจบาปมันก็ไม่ได้บุญนะครับ ทำบาปและใจบุญมันยังมีโอกาสรอดนะครับแต่ถ้าทำบุญและใจบาปยาก ยากเลยครับนะครับ คุณสวดมนต์ภาวนาแต่คุณยังนินทาว่าร้ายคุณจะไปมีความสุขได้ยังไงนะครับ คุณไพรันนะครับสวัสดีครับสมเด็จขาโต๊ะหลวงพ่อเอียราคาประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นขาโต๊ะรุ่นไล่ควายก็หลายหมื่นแล้วครับ คุณมนัสเจริญสุขสวัสดีนะครับ FC ครับผม คุณปนิญญาสวัสดีครับคุณเชาสวัสดีนะครับคุณอมตะนะครับปกหลวงพ่อเอียรุ่นแรกราคาเท่าไหร่ประมาณ 40,000 ครับพี่สมชาติประภามณฑลหลังหลวงพ่อเอียตอนนี้10,000 กว่าบาทครับพี่อนุชาสวัสดีครับ คุณกมลคุณกะนนกะอะไร หลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมมีนะคนมีครับนวะหลายหมื่นรุ่นแรก หูจุดก็อยู่ประมาณสัก 9,000 ถึง 10,000 นะครับ คุณประสาททองมากสวัสดีครับ พี่โอเพชรบุรี สวัสดี เอาละเอาละรัก ยังอีก มันเป็นยังไงอ่ะไม่กินก็อยู่เฉยๆคว่ำทิ้งเดี๋ยว เนี่ยพอมายุ่งกับมันแม่งคว่ำกระมังข้าวเลย ถั่วโลเป็นร้อยเม็ดทานตะวันโล80แม่งคว่ำทิ้งวันหนึ่งเกือบโล มึงอะไรของมึงเนี่ยฮะ เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยว ออกมาเลยไม่กินออกไป ไปโหนชิงช้าเล่นไป เดี๋ยว มีสกุลหน่อยกินอิ่มแล้วคว่ำของคว่ำทิ้งหมายความว่าไงฮะ พี่โอเพชรบุรีนะครับสวัสดีครับพี่แดงวอถือบันสวัสดีครับอาจารย์ถ้าปรางเนื้อชินมันต้องดูว่ากุไหนนะครับเป็นของกำแพงเพชรก็เป็นแสนนะครับเป็นพิโลกก็หลักหมื่นนะครับ ป้าดูมันดีเนี่ยมันคว่ำกระมังข้าวไป2 รอบแล้ว
ทำไม ทำไมนี่เอาเม็ด
จะเรียกร้องความสนใจอะไรนักหนาเดี๋ยวก่อน
โอ้ยไม่มาเข้ากล้อง ทำไม
อาจารย์พ่อปานนกในถาดราคาเท่าไหร่ครับอ๋ออันนี้ตก 50,000นะครับของลูกค้าฝากมานะครับแต่แท้ดูง่าย มุมมืดในวงการพระอาจารย์เคยเจอไหมครับแบบใครก็ไม่รู้โทรมาขู่ผมไม่เคยเจอขู่ครับ ผมเจอแต่โทรมากวนตีนนะครับ แต่อย่างที่บอกไงมันหมดไฟแล้วนะครับย้อนหลังไป20 ปีโทรมาขู่มึงกับกูก็เจอกัน แต่ตอนนี้มันเรามีหลานแล้วนะครับหลายๆอย่างก็สงบลงมึงจะโทรมาเห่าหอนโทรมาขู่โทรมากวนหรือจะพิมพ์มาด่ามันก็เรื่องของมึงอะความสุขของมึงแต่ไม่ใช่ความทุกข์ของกูเพราะกูไม่ได้ใส่ใจให้ราคามึงนะ เราไม่ได้ดูถูกคนหรอกแต่ถ้าพูดกันตามภาษามนุษย์ก็คือมึงกับกูมันคนละชั้นกันนะครับ พระมันก็ไม่มีอย่างกูเงินมันก็ไม่มีอย่างกูเพราะฉะนั้นความสุขของมึงอ่ะมึงมีไม่เท่ากูหรอกมึงก็อย่ามายียวนกวนประสาทไร้สาระ กูไม่อ่านมึงกูก็ไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรกูไม่รับโทรศัพท์มึงกูไม่เจ็บปวดอะไรนะโทรศัพท์กูมีตั้งแต่รัฐมนตรียันขี้ข้าโทรมาคุยได้ทั้งวันเพราะฉะนั้นมึงเป็นใครก็ไม่รู้กูไม่จำเป็นต้องโทรมาคุยมึงจะขู่เหี้ยมึงก็ขู่ไปเถอะ ถ้ามึงทำได้กูทำได้มากกว่ามึงเยอะนะเพราะจังหวะชีวิตโอกาสกูมีมากกว่ามึงเพียงแต่กูหาเงินกูไม่หาเรื่อง มันก็แค่นั้นเองครับ มองเป็นสัมภเวสีขอส่วนบุญไปมองเป็นเปรตนะครับ ขอคำเรียกร้องขอนี่ขอนั่นไร้สาระนะครับ เราอยู่บนหอคอยงอช้างนะครับ ก้มลงมามองมันก็บุญแต่หาแล้วทำไมต้องลงไปทะเลาะกับมัน นะ แล้วจำไว้เลยคนมีเงินมีฐานะเขาไม่ทะเลาะกับมึงหรอกเฮียเขามีปัญญาจ้างคนมากระทืบมึงได้นะครับ จ้างคนล้มคดีได้เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะไปยุ่งกับมึงเอาเงินไปทำบุญดีกว่าเมื่อหาได้เยอะแล้ว ยังรู้สึกมีหน้ามีตามีเกียรติมีชื่อเสียงเป็นที่รักใคร่ของเทพเทวดาและมวลมนุษย์ดีกว่าเยอะครับพี่ผมไม่ใส่ใจคนพวกนี้ เช่าเก็บงูเล็กดีไหมดีมากครับอนาคตสดใสนะครับ คุณอาร์ตนะครับสวัสดีครับเจ้าสัวเนื้อเงินเล่นหาเท่าไหร่อาจารย์ถ้าเป็นรุ่นแรกก็3 ล้านถ้าเป็นรุ่น2ก็ต้องมี 70,000นะครับ พี่มโนดขำอ่อนนะครับ ไม่กล้าลองนะครับดุมันทุกวันเนี่ยมันดื้อ คือมันกำลังโตมันจะขวบแล้วมันก็ซนนะครับ เริ่มซนเริ่มงองแงงนะครับแต่มันเป็นนกน่ารักตรงมันไม่กัดใครก็เล่นกับมันได้ มันเสียอย่างเดียวมันเอาแต่ใจ นะครับ พ่อครับรู้แล้วได้ยินแล้วไม่ต้องเรียก คุณกำพลนะครับสวัสดีครับคุณวิชาญสวัสดีครับชอบอาจารย์สอนดูพระมากเลยครับหลวงพ่อเงินนิยมตอนนี้สวยๆนะครับผมซื้อ10 ล้านถ้าสวยจริงนะไม่กระทบอะไรเลยจมูกดีๆ10 ล้านเอามาให้ผมเลยแต่ถ้าหย่อนลงมาก็2 ล้าน3 ล้าน4 ล้านแล้วแต่สภาพนะ ควรมึนเมาสวัสดีครับปิยะอยู่ไหมสวัสดีครับ เฮสิงโตขอบคุณครับเย็นจัดประหยัดไฟ คุณเอกนะครับชดาหลวงพ่อกุฎวัดชะอมสวยๆ 2-3 หมื่นครับคุณมนูนสวัสดีครับ คุณเชานะครับเหรียญอาร์มตอนลงยาปี05พวกนี้หลักหมื่นนะครับ 2-3 หมื่นอะไรเงี้ยครับไม่รุนแรงมากไม่เหมือน98นะครับ คุณต้นไทยประกันสวัสดีครับคุณเฉลิมชัยเฉลิมทองสวัสดีครับอนุชาสวัสดีครับ วิชาญหอมลำดวนสวัสดีครับ เดี๋ยวมันสาดเดี๋ยวมันสาดต้องปิดซะก่อน <coughs> คอมเมนต์ไหนอ่านไม่ทันต้องขอโทษนะ คุณหนุ่ยยินฟินสวัสดีจ้าคุณชาตรีปานทองสวัสดีครับโอ้อันนี้ภาษา น่าจะเป็นพม่านะครับกำลังรับชม เดอะอะไรเนี่ย พี่เหล็กเล่าประเสริฐสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้เป๊ปซี่กับรักตัวไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับมันพอกันนะครับแต่เป๊ปซี่มันเสียไปละ ช้ำใจ เป๊ปซี่มันยังไม่มีโอกาสได้ฝึกบินแต่เจ้ารักนี่มันฝึกบินตั้งแต่เด็กนะ call back ได้บินไปบินกลับได้นะครับ นี่ไอ้นกพวกเนี้ยมันจะมีสมองประมาณเด็ก4 ขวบเพราะฉะนั้นมันตอบโต้เราได้รับรู้ รู้ว่าเราดุมันด่ามันรู้ว่าเราโกรธมัน นะครับมันก็จะมีแสนงอนบ้าง ตีไปผัวหนึ่งแม่งก็ไม่เล่นกับเราไป2 วันนะครับ พอไม่ตีก็ดื้อรั้นนะครับ หลวงพ่อฉุยปี67รุ่น2ตอนนี้ก็ 3-4 หมื่นแล้วครับ คุณชัยสกุลเกตสวัสดีครับ คุณสุรชัยมหาสกุลสวัสดีครับคุณนวพลสวัสดีครับ <coughs> ผมส่งพินิยมบีทาง inbox แล้วครับได้ครับคนรับช้างนะครับ จริงๆก็ส่งไลน์จะง่ายกว่าส่ง inbox ส่งอะไรต่างๆบางทีผมก็ใบ้เหมือนกันนะ ตอนที่ผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องมันไม่ใช่อะไรหรอก ต้องให้ลูกเปิดให้ดูนะเพราะว่าผมทำไม่ค่อยเป็น แล้วเดี๋ยวมันจะไปยุ่งกับไอ้เรื่องเขาประมูลพระนะครับ เพราะถ้าเราเปิดพัวไปตรงนั้นมันก็จะเป็นข้อความว่าอ่านแล้วลูกก็จะหาไม่เจอ เดี๋ยว inbox ที่เขาประมูลพระหรือเขาเช่าพระไปเนี่ยมันก็จะหากันไม่เจอ พระร่วงหลวงพ่อเอียเล่นหากันเท่าไหร่ผมยังไม่เคยได้เลยนะแล้วก็เลยไม่รู้ราคา ก็ลองเอามาแล้วว่าราคาดูไอ้เล่อยู่ในบ้านใช่ไหมเล่ไอ้เล่ไม่ค่อยให้มันออกนอกบ้านไอ้นี่มันซน มันลิงอยู่แล้วมันซนวิ่งจูดจ้าดขึ้นต้นไม้เนี่ยมันขึ้นแล้วไม่ลงเราก็เหนื่อยนะครับ หลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองเล่นครับเล่นหลายรุ่นเล่นตั้งแต่รูป เหรียญรุ่นแรกแล้วก็รูปหล่อสังฆจายนะครับมีราคานะจ๊ะ ผมเล่นมาได้นี้ขอบคุณอาจารย์มากครับที่คอยแนะนำให้กำลังใจครับผม คุณต้นพระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่สวยๆเอา10 ล้านผมซื้อแล้วกันนะคุณขอให้เจอแท้ก่อน คุณเจอแท้แล้วสวยจริงๆตามที่คุณบอกมารับเงิน10 ล้านเลยนะ อาจารย์ครับหนังสือหลวงพ่อเอียคาดว่าน่าจะเนี่ย ไม่ตุลาก็ต้นพฤศจิกานะครับเพราะตอนนี้โรงงานเริ่มผลิตได้แล้วนะครับ คุณสุวรรณบุญเที่ยงสวัสดีครับที่สิงห์ขอนำทำเรียนหลวงพ่อจาดที่ด้านหลังเป็นวงเดือนซื้อขายกันเท่าไหร่ครับผมไม่รู้รุ่นไหนนะวงเดือนที่ต้องบอกรุ่นผมมา พี่โกมินสวัสดีครับแถวบ้านไม่ตกมาหลายวันแล้วที่นี่ตกทุกวันครับตอนนี้กำลังแรงเลยนะครับ พระนครปฐมมันไหนน่าเก็บครับเล่นได้ทุกองค์ทุกหลวงพ่อเลยนครปฐมแรงทุกองค์นะครับ ตั้งแต่หลวงพ่อเงินหลวงพ่อน้อย เหรียญนครปฐมภูบุญได้หมดนะครับทุกรุ่นทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่กลับจากเขาใหญ่เที่ยงไม่เจอกันเลยครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เอาไปบินด้วยต้องขอโทษด้วยนะครับ กรมหลวง12เงินกี่บาทรุ่นไหนไม่ทราบครับ นะครับ เมื่อคืนผมก็ติดตามอยู่เหรียญหนึ่งยังเงียบอยู่เลย <coughs> อาจารย์ครับเม็ดขนุน600,000ได้ไหมครับถ้าแท้ก็ต้องได้สิครับ นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าเก๊แท้มันก็พูดไปก็ไร้ค่า ถ้าแท้เอามาดูครับแล้วสวย600,000เอามานะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับผม แต่ต้องแจวแล้วฝนเริ่มลงแรงแล้วลูกพี่เดี๋ยวฟ้าฝนคะนองอันตรายนะขอทุกคนมีความสุขครับนึกสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับรักใคร่กันไว้ตั้งใจเล่นเล่นดีๆนะครับอย่าแตกแถวอย่าออกนอกลู่นอกทางเล่นพระแท้เถอะครับชีวิตสดใสวันนี้ปีนี้ปีหน้าเรามาเจอกันว่าราคาพระไปถึงไหนแต่ถ้าเล่นออกนอกลู่นอกทางไปเรียกกลับยากนะครับอันตรายนะครับ ก็ หลายสิบล้านนะครับสำหรับหลวงพ่อที่ผมเก็บไว้นะครับ โอเคสวัสดีนะครับ